สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ ยินดีต้อนรับท่านทั้งหลายเข้าสู่รายการคุยกับอดิศร ตรงไปตรงมา ประจำวันพฤหัสบดีที่ 17 กันยายน 2563 ผมดูข่าวทางโซเชียล มีแต่แผนจะปราบปรามนะครับ อำนาจรัฐ ทั้งตำรวจทหาร ระดมสรรพกำลังมุ่งเข้ามาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ประกาศแผนกรกฎ 52 แม่คณบดีคณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ รองศาสตราจารย์ดร.มุนินทร์ ก็เป็นกับเขาด้วยครับ ออกหนังสือเวียน บอกว่าวันที่ 19 วันที่ 20 กันยา จะปิด ประตู ธรรมศาสตร์ แถวสนามหลวงและท่าพระจันทร์ ให้เข้าธรรมศาสตร์ได้เฉพาะทางด้าน ท่าพระอาทิตย์ ต้องมีบัตรประจำตัวข้าราชการหรือบัตรประชาชน เพื่อ รับสอดรับกับแผนความมั่นคงของทางรัฐซึ่งประสานงานไปทางธรรมศาสตร์ แม่ดูประหนึ่งนะครับ จะประกาศสงครามใหญ่เลย สรรพกำลัง 3-4 พันคน ตำรวจจาก กองบัญชาการภาคต่างๆระดมมาที่กรุงเทพมหานคร นี่คุณทำอะไรกันอยู่ครับ อาชญากรรมคดีโจรผู้ร้ายเต็มบ้านเต็มเมือง ไม่เคลื่อนไหวถึงขนาดนี้ ถ้าพร้อมสับอย่างนี้โจรไม่มีอยู่แล้วครับ การกระทำความผิดเรื่องยาเสพติดไม่มีอยู่แล้ว ถ้าตำรวจเอาจริงเอาจังถึงขนาดนี้นะครับ แต่ตำรวจทหารและรัฐบาลชุดนี้ครับรัฐบาลชุดนี้ดูประหนึ่งว่าจะให้ความสำคัญต่อการชุมนุมวันที่ 19 กันยายน 2563 อย่างเอาจริงเอาจัง ให้เป็นข่าวดังไปทั่วโลกเลย ใช้กฎหมายปิดปากครับพยายามใช้กฎหมายปิดปากเด็ดหัวแกนนำ มีคนไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญว่าคุณอานนท์ นำพาและคุณไม้ปราศัย ว่าจะเป็นการล้มล้างการปกครองหรือไม่ ไปกันใหญ่แล้วครับ การชุมนุมด้วยความสงบ ปราศจากอาวุธมันเป็นสิทธิขั้นมูลฐานตามกฎหมายรัฐธรรมนูญทุกฉบับ กฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็เหมือนกันอย่าบ้าจี้กันไปเลยครับ อย่าใช้กฎหมายสกัดเขาเลยเขาไม่กลัวหรอก ผมเองเคยผ่านการชุมนุมมาหลายครั้งขณะนี้ก็มีคดีความติดตัว ในขณะที่ชุมนุมไม่มีใครกลัวใครหรอกครับ เขาต้องการให้ประเทศนี้เป็นประชาธิปไตยต้องการได้รัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตย ได้ผู้นำประเทศที่รู้สึกรู้สากับความรู้สึกของพี่น้องประชาชนไม่ใช่เอาคนบ้าใบ้ คนแบบสติสตังไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายคุ้มดีคุ้มร้ายเดี๋ยวปากวาจาดีเดี๋ยววาจาก็พลุสวาทด่าคนนั้นคนนี้ คนบ้าใบ้มาปกครองประเทศหน้าที่ขับไล่จึงเป็นของพี่น้องประชาชนครับ นักศึกษาประชาชนเขาคิดในสิ่งที่ดี อยากเปลี่ยนแปลงสังคมไปสู่สังคมที่ดีไม่อยากให้มีสิ่งอะไรที่มันไม่ดีในประเทศไทยพรมที่ปูทับไว้ความชั่วต่างๆเด็กนักศึกษาเขาจะรื้อออกมาครับไม่ดีใจด้วยหรือไม่ดีใจด้วยหรืออย่าบ้าจี้กันไปนะครับคุณประยุทธ์จันทร์โอชาคุณประวิตรวงษ์สุวรรณ ซึ่งได้ข่าวว่าจะทำหน้าที่ดูแลม็อบครั้งนี้อย่าแตะต้องนักศึกษานะครับ นักศึกษาเป็นอะไรมึงไม่มีที่อยู่แน่นอน เขาจะลุกเป็นไฟทั่วประเทศให้เขาชุมนุมไปสิครับ ทุกคนเคยชุมนุมธรรมศาสตร์เป็นสถานที่ที่ก่อร่างสร้างตัวเรื่องประชาธิปไตยทุกยุคทุกสมัย ไม่มีธรรมศาสตร์สมัยใดครับที่จะล้าหลังหรือว่าคิดไม่ทันสถานการณ์จากผู้บริหารของมหาลัยธรรมศาสตร์ คุณแก้วสรรอติโพธิหยุดเป็นเจ้าของธรรมศาสตร์ได้แล้วครับผมก็ธรรมศาสตร์เหมือนกับคุณนั่นแหละแต่ผมไม่ได้ทำมาหากินเป็นอาจารย์สอนหนังสือเหมือนคุณจบ4 ปีก็ออกไปคุณทำมาหากินกับธรรมศาสตร์จนเข้าใจว่าธรรมศาสตร์เป็นของพวกคุณ ธรรมศาสตร์เป็นของประชาชนผมขอยืนยัน ธรรมศาสตร์เป็นของประชาชนธรรมศาสตร์เป็นมีเสรีภาพทุกตารางนิ้ว สนามหลวงเป็นของประชาชนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก็เป็นของประชาชน ถ้าผู้ปกครองดีเขาไม่ออกมาหรอกครับ ถ้ากฎกติการัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยเขาไม่ออกมาหรอกครับ เขาไม่อยากได้สวมาจากการแต่งตั้งของเผด็จการไม่อยากได้สว มายกมือยกตีนให้พวกคุณสืบทอดอำนาจเป็นนายกรัฐมนตรีไงเขาจะมาเป็นแสนหลายแสนคนครับ ประวัติศาสตร์จะต้องจารึกไว้ในวันที่19 กันยาพบกันนะครับ ผมไปแน่นอนครับ วันนี้ไม่ได้มาปลุกระดมนะครับมายุยงโดยเฉพาะครับพบกันวันที่19 กันยาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ